นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอามาทิ้งที่ตรงนี้ทำไม ฮะ ทำไมมักง่ายอย่างนี้เนี่ยถังขยะก็อยู่แค่ข้างหน้า ฉันเจอมาบ่อยแล้วนะไอ้คนพวกเนี้ย พี่ ถ่ายวิดีโอมันประจานเลยไอ้พวกขยะสังคม
นี่เป็นรถคุณใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิ ไม่ใช่รถฉันแล้วจะเป็นรถใครล่ะ
งั้นคุณช่วยเอากุญแจมายืนยันหน่อยได้ไหมครับ
กุญแจใช่ไหม ได้ พี่กุญแจอยู่ที่พี่หรือเปล่า ไม่อยู่เหรอ
อ่ะเอาไป วันหลังคุณจะว่าใครอ่ะช่วยดูให้ดีก่อน เพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเสมอไป